ปรับปรุงรายการหมวดหมู่สินค้าหรือเพิ่มคุณลักษณะของสินค้าเรานะครับใน Shopee จะมีวิธีทำยังไงนะครับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันให้เราเข้าไปที่แอป Shopee นะครับผมจากนั้นนะครับพอเราเข้ามานะครับผมก็ให้ไปที่ไอคอนรูปคนด้านล่างนะครับแล้วก็ไปที่ร้านของฉันนะครับกดเข้าไปครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปที่สินค้าของฉันนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับมีการปรับปรุงหมวดหมู่สินค้านะครับเป็นเมนูตัวสีแดงอยู่ด้านบนนะครับให้เรากดเข้าไปตรงเพิ่มคุณลักษณะนะครับผม พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับเราก็จะเห็นสินค้าที่เราต้องปรับปรุงนะครับผมหรือเพิ่มคุณลักษณะใหม่นะครับผมของผมก็จะมีอยู่สิบหกรายการนะครับที่ขายอยู่นะครับตรงเมนูขายอยู่นะครับผม ทั้งสิบหกรายการเนี่ยนะครับเราต้องแก้ไขหรือปรับปรุงนะครับผมหรือใส่คุณลักษณะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับก็ให้เรากดไปที่ตรงแก้ไขนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ไปดูนะครับว่าหมวดหมู่ที่ทาง Shopee เขาจัดให้นะมันตรงกับสินค้าของเราไหมถ้าไม่ตรงนะครับก็ให้เราแก้ไขนะครับตรงหมวดหมู่นะครับแล้วก็แบรนด์นะครับเรามีแบรนด์ไหมถ้ามีแบรนด์เราก็ใส่ไปนะครับผม อายุการเก็บรักษานะครับถ้าเราต้องการที่จะกรอกเองด้วยตัวเองนะครับเราสามารถที่จะกรอกได้ตรงกรุณากรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้เรากดเพิ่มเข้าไปนะครับผม ตรงที่ไม่มีดอกจันก็คือเราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นว่าสินค้าของเราเหมาะกับเพศไหนบ้างนะครับผมก็จะเป็นทั้งสองเพศนะครับผม ประเทศต้นกำเนิดของสินค้าของเรานะครับผลิตจากประเทศไหนนะครับผมของผมก็จะเป็นไทยนะครับก็เลือกไทยนะครับผมแล้วก็ไปใส่รายละเอียดอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นประเภทของผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นแบบเม็ดหรือเป็นแบบแคปซูลนะครับก็ให้เรากดเข้าไปก็จะมีตัวเลือกให้เรานะครับผมถ้าในเมนูไม่มีให้เราเลือกนะครับก็ให้เราไปที่กรุณากรอกข้อมูลนะครับผม ไอ้ตรงนี้จะสำคัญนะครับไอ้ตรงที่มีดอกจันสีแดงนะครับต้องให้เรากรอกทุกเมนูนะครับถ้ามีดอกจันสีแดงนี่นะก็คือในกรณีของผมก็จะเป็น กรดไหลย้อนนะครับผม ถ้าไม่มีในเมนูตรงที่เขาให้เลือกนะครับก็ให้เรามากรุณากรอกข้อมูลเนี่ยครับผมให้เรากรอกเข้าไปนะครับว่าสินค้าของเราแก้ปัญหาอะไรนะครับผม ผมก็จะเป็นกรด ไหลย้อนนะครับ จากนั้นนะครับก็กดเพิ่มนะครับตรงปุ่มสีแดงนะครับผม โอเคแล้วก็บันทึกตัวเลือกแล้วหนึ่งตัวเลือกก็กดเข้าไปครับผม ก็จะเป็นนะครับหน้าที่ของอาหารเสริมคือกรดไหลย้อนนะครับจากนั้นนะครับเรามาใส่หมายเลขอย.นะครับผม ก็ให้เราพิมพ์หมายเลขอย.ลงไปนะครับ พอเราใส่หมายเลขอย.เสร็จนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ บางเมนูผมก็ไม่ได้ใส่นะครับผม ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็มาที่ค่าจัดส่งนะครับ กดเข้าไป ผมจะไปใส่ขนาดของสินค้าของผมนะครับ กดเข้าไปตรง ค่าจัดส่งครับ พอเรากดเข้ามาเพื่อนๆก็จะเห็นขนาดพัสดุใช่ไหม ให้เรากรอกครับความกว้างเท่าไหร่นะครับผม ความยาวเท่าไหร่นะครับ สูงเท่าไหร่นะครับผม พอเรากรอกเสร็จนะครับ เราก็กดบันทึกนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ดูนะครับว่าไอ้ตรงไหนที่เราพอจะใส่ได้อีกนะครับ โอเค ถ้าเราไม่ใส่อะไรเพิ่มเติมเราก็กดอัปเดตนะครับผม สินค้าตัวนี้นะครับก็เป็นอันว่าเราได้ใส่ ข้อมูลเพิ่มคุณลักษณะที่หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม จาก สิบหก เห็นไหมฮะ ก็จะเหลืออยู่ สิบห้า รายการที่ผมต้องแก้ไขนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ